จริงๆชาววิศวะเขาก็นับถือในฐานะบรมครูเป็นครูช่างใหญ่จริงๆเป็นครูให้กับผมเองด้วยทุกชิ้นงานที่สร้างขึ้นมาผมรู้สึกว่าต้องขอบคุณที่ให้โอกาสขอบคุณชิ้นงานตัวเองที่สร้างขึ้นมาแล้วกลับมาสอนผมเองว่า สิ่งที่ผมได้สร้างไปนะให้อะไรกับผมบ้าง
องค์พระวิษณุนี้เปรียบเสมือนตัวแทนของชาววิศวกรทั้งหลายนะครับ แล้วก็ เป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเรานะครับ
สถาบันที่สอนทางด้านช่างทุกที่ก็ต้องมีองค์พระวิษณุเป็นหลักแน่นอน แต่องค์พระวิษณุที่นี่นะครับ เป็นองค์พระวิษณุที่ไม่คุ้นเคยกับที่เราเห็นนะครับ ทุกที่นะครับจะเจอพระองค์พระวิษณุประทับนั่งนะครับ แต่ที่นี่เป็นองค์พระวิษณุประทับยืนนะครับ อ่อนช้อยสวยงาม สมกับที่ประจำอยู่ที่สภาวิศวกรจริงๆ
แรกเริ่มเลยเนี่ยผมมาคิดเชื่อมโยงก่อนว่าอยากจะแสดงรูปทรงสักรูปทรงหนึ่งที่แสดงสเกลออกมาได้ดูยิ่งใหญ่เหลือเกินเพราะผมเชื่อว่าถ้าท่านสร้างสวรรค์วิมานได้ทั้งหกชั้นเนี่ยร่างกายท่านก็ต้องมีความยิ่งใหญ่อลังการพอสมควรผมก็อยากจะเอา character แบบนี้ครับเข้ามาใส่ในงานเพื่อให้เห็นสัดส่วนของท่านถึงความยิ่งใหญ่ของท่านว่าว่าน่าจะมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนเมื่อเทียบกับ ปราสาทเทียบกับ วิมานแล้ว ผมแฝงไว้ในอย่างกลุ่มก้อนเมฆที่ใส่เป็นหกก้อนแทนสวรรค์ชั้นฟ้าสองก้อนแรกที่อยู่ตรงด้านฐานเลยที่พระบาทประทับเอาไว้ผมตั้งใจทำเป็นห่านห่านในคติแบบพราหมณ์เลยยานพาหนะของท่านคือห่านผมพยายามซ่อนรูปทรงนี้เอาไว้ เจตนาไม่ได้หวังว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นแต่อย่างน้อยเราได้รีเสิร์ชแล้วเราได้รักษาความพร่าเบอร์ของวัฒนธรรมเอาไว้แล้วงานชิ้นหนึ่งๆเนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาควรจะ อธิบายความหรือสามารถสะท้อน หลักคิดอะไรบางประการได้คุณลักษณะสำคัญสิ่งที่ท่านถือเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ อย่าง ผมก็เลยสันนิษฐานว่าท่านควรจะมีสี่กรเพราะว่ามีสิ่งจำเป็นควรถือเนี่ยได้แก่ผึ่งคือจอบเล็กไว้ขุดไม้ ลูกดิ่งสำหรับวัดความเที่ยงตรงแล้วก็ไม้วาบางคติก็ถือดอกบัวด้วยบางทีก็มีไม้ฉากแทนกันอยู่ถืออยู่ครบมือสังเกตชื่อพระวิษณุกรรมกับพระวิษณุยังมีหลายคนเรียกกล่อนชื่อเป็นพระวิษณุซึ่งไปตรงกับพระวิษณุที่คือพระนารายณ์แต่ผมจะทิ้งความคลุมเครือเนี่ยเอาไว้ถ้าองค์ท่านพระนารายณ์เขาถือจักรใช่ไหมเราเอาฟันเฟืองที่เป็นแบบพระวิษณุกรรมนี่แหละไปหมุนล้อหยอกล้อกับยุคสมัย เพราะว่ามันสะท้อนความเป็นร่วมสมัย ไม่ว่าพุทธไม่ว่าพราหมณ์ทุกอย่างล้วนกลมกลืน เข้าหากัน ปกติเนี่ยถ้าเราไปสักการะที่ไหนเราจะแสดงความเคารพด้วยดอกไม้อยู่แล้วผมใส่เป็นดอกกุหลาบเพื่อแสดงความรักแล้วในฐานะประติมากรคนหนึ่งผมอยากจะวางดอกไม้ดอกแรกเนี่ยให้กับท่าน